สวัสดีครับ อมรอยู่กับตัว นี่เลนส์ Ultra Prime นะครับเลนส์ Ultra Prime Canon อาร์ ห้า ซี ตัวนี้คือ Canon อาร์ ห้า ซี ตัวนี้เคสยังไม่มานะครับ แต่ผมมีอะแดปเตอร์ตัวใหม่มา อะแดปเตอร์ตัวใหม่ตัวเนี้ย ชื่อว่า อาร์ แอล ขีด อาร์ เอฟ ขีด พี แอล นะครับ อาร์ เอฟ ขีด พี แอล คือรุ่นมัน ที เอ จะเป็น อาร์ เอฟ พี แอล สอง นั่นก็คือแปลง อาร์ เอฟ Mount ให้เป็น พี แอล Mount นี่หน้าตากล่องมันจะเป็นแบบนี้เลย นี่เวอร์ชันสอง ในกล่องก็จะเป็นอะแดปเตอร์แบบนี้มา เราจะเห็นว่านี่อะแดปเตอร์นะครับ ก็จะเขียนเลย พี แอล อาร์ เอฟ Mount Tilta ก็จะมีใบหมุนตรงเนี้ยสะดวก แล้วก็หน้าตา ฝาปิดเนี่ย ดูเหมือนกับหุ่นยนต์นะ สวยอยู่ เวลาเราใช้เราก็จะเปิดอันนี้ออกมา และเราก็จะใส่ตรงนี้เข้าไปนะครับ ใส่อะแดปเตอร์เข้าไป มันจะมีเลน support อยู่ด้านล่างด้วย เราใส่อะแดปเตอร์เข้ามา โอเค ตัวนี้ unlock นะครับ unlock ฝั่งนี้ก็คือล็อก มันจะมีที่จับสะดวก
เขาวัดตัวเขาเอาตัวกล้องอะ
สมมุติว่าเราเอาเลนตัวนี้ใส่เข้าไป เลนหนึ่งตัว อมอนเอาเลน Ultra Prime ก็ได้ใส่เข้าไปนะครับ
อ๋อค่ะค่ะได้ค่ะ
ใส่เข้าไปเสร็จเรียบร้อย
เขาหยิบ เดี๋ยวเขาหยิบกล้องมาเขาก็จะว่าที่ที่อันถ่ายตรงดูข้างในค่ะเขาจะทำอย่างนั้นมาเลยแล้วก็ยกกล้องใส่
ผมก็ ล็อก นะครับ ล็อกเรียบร้อยเวลาเขาถ่ายเนี่ยโฟกัสมันจะอยู่ตรงนี้ ซึ่งเลนเลนทั่วไปเนี่ยเขาจะมีโฟกัสบอกอยู่ว่าปรับกี่ฟุตนะครับ เราจะเห็นว่าตัวนี้จะเป็นตัวเลข เห็นไหม ระยะห่างกี่ฟุต นะครับ เนี่ยมีฟุตบอกให้เราอยู่
แต่ของแท้
สองฟุต สาม ฟุต สี่ ฟุตก็แล้วแต่ ใครเคยเจอตัวเวลาเราใส่ไม่ว่าจะเป็น Metabones หรือว่าทางด้านของตัว Tilta Adapter หรือยี่ห้อในท้องตลาดโดยทั่วไปเนี่ยเขามีปัญหา เวลาใส่อะแดปเตอร์ตรงนี้ไปแล้วเนี่ยเขาเรียกว่าระยะระยะที่มันถอยเนี่ย มันระยะมันไม่ถูกต้อง เวลาเราปรับไปที่ สิบ ฟุตนะครับ สมมติเราปรับไปที่ สิบ ฟุต แต่ภาพโฟกัสเนี่ยมันไปอยู่ที่ สิบเอ็ด ฟุต นะครับ เวลาเขาใช้นั้น วิธีของ Tilta เขาก็เลยผลิตอะแดปเตอร์ตรงนี้ออกมา สมมุติว่า สิบ ฟุตหรือ สิบเอ็ด ฟุตก็แล้วแต่
เพราะเขาบอกว่าแจ้งว่า
ชิ้นในของเขาตรงนี้ เราไม่ต้องลองชิมไปที่กล้องด้านในแล้ว
แจ้งว่าเราถึงวันที่ประมาณ ยี่สิบ
นะครับ เราเอาตัวหมุนเนี่ยมันมีตัวหมุนอยู่เนี่ยตัวหมุนมันมีตัวหมุนมาให้สำหรับเวอร์ชั่นสองเท่านั้นนะครับ
แล้วน่าจะ ค่ะค่ะ
จะมีบวก แล้วก็ลบนะครับบวกกับลบ
ได้ค่ะถ้าถ้ามันได้มาแล้ววันที่
เวลาเราหมุนเนี่ย
จะแจ้งไป
เราจะหมุนในตัวสัมผัสกับเลนเนี่ย มันจะมีผล
ได้
ไปในส่วนของมิลมิลลิเมตรนะครับ มันบางมาก มันไม่ถึงหนึ่งมิลนะครับ เราก็ใส่ตัวนี้เข้าไป สมมติว่าระยะโฟกัสผิด ก็ตัวเนี้ยใส่เข้าไป แล้วก็หมุนตัวเนี้ยมันจะดังแก๊กแก๊กแก๊กเห็นไหม ถ้าเกิดว่าลบ ลบมันก็จะถอยเข้าไป บวกมันก็จะไปข้างหน้า สมมติว่าเราเราหมุนหน้าเลนเราแล้วเนี่ย เราหมุนหน้าเลนเราแล้วเนี่ย สิบเจ็ด ฟุต สมมตินี่ตัวเลขน่าจะพอเห็นนะ สิบเจ็ด ฟุต แต่ว่าระยะเราจริงอ่ะ สิบห้า ฟุต นั่นแสดงว่าเราต้องบวกไปอีกสอง
อ่าแล้วดู
นะครับ เราก็ต้องปรับตัวเนี้ย
ไม่เป็นไรเลย
บวก นะครับ มันมีเขียนเลยว่าบวก บวกมันก็จะไปข้างหน้า ถ้าเกิดว่าลบก็จะถอยหลัง สมมติว่า สิบเจ็ด ฟุต แต่ระยะที่เราได้มันคือ สิบแปด ฟุต มันเกินไปหนึ่งฟุต เราก็ต้องถอยหลังให้มัน ซึ่ง
มันเหมือนกับ
มันมีระยะบวกระยะลบเนี่ย
เอ่อ
พอสมควรเขาเรียกว่าครึ่งรอบ
บอกอยู่มั้งหรือว่า
ประมาณ
บอกอยู่
ศูนย์จุดห้า มิลนะครับ ศูนย์จุดห้า มิล ซึ่งปกติโดย พี แอล โดยทั่วไปในท้องตลาดเนี่ย เวลาระยะเราผิดเนี่ย เราจะปรับไม่ได้นะครับ ซึ่ง พี แอล ตัวใหม่ตัวนี้รุ่นเดียวนะครับ ที่สามารถเขาเรียกว่าปรับ Back Focus ได้ที่ตัว
ไม่ซื้อ
เลนอะแดปเตอร์เลย นี่คือเลนอะแดปเตอร์ที่สามารถปรับ Back Focus ได้
เพราะว่า ตัวเนี้ย ยังไง ซื้อกับตัวอื่นเพราะว่า
นะครับ ของทาง
ที่ไหนได้
Tilta แล้วก็เป็นทางตรงนี้ก็เป็นจะเป็นพี
อะแดปเตอร์ ไม้สีแบบ
แอล Mount นะครับ ใช้กับกล้อง
แบบไม่มี
อาร์ ห้า ซี หรือกล้องเลสกล้องเลสที่ย่อก็มีโค้ดมังกรนะครับ ใช้ได้ แล้วแต่เลสตัวไหนที่เป็นตัว
ได้ได้ได้ เดี๋ยวนี้อันนี้อันนี้ลองดู
อาร์ เอฟ Mount นะครับ เราเปลี่ยน อาร์ เอฟ Mount ให้เป็น พี แอล นี่คือตัวอะแดปเตอร์ที่เพิ่งมา ซึ่งอมรสั่งเข้ามาใหม่ มันจะเป็นเวอร์ชั่นใหม่แล้ว เป็น พี แอล ขีดสองนะครับ พี แอล ธรรมดา พี แอล ขีดสองก็คือจะมีตัวนี้ปรับ Back Focus ได้ ขอบคุณครับ ไปละ